สวัสดีครับนี่คือ TV360องศาในช่วงเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับวันนี้เราจะมาติดตามตรวจสอบสถานการณ์น้ำในเขื่อนภูมิพลและสิริกิติ์หลังจากที่เจอกับสถานการณ์ฝนมากน้ำมากแล้วต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า2เขื่อนนี้น้ำกำลังเต็มอ่างสิริกิติ์นั้นกำลังน่าเป็นห่วงที่สุดครับเพราะว่าตอนนี้น้ำอยู่ที่ระดับ 94% ของความจุอ่างเกือบจะถึงระดับเก็บกักสูงสุดนะครับจึงต้องมีการเร่งระบายน้ำออกมากรมชลประทานบอกว่ากำลังเร่งระบายน้ำวันละ 70 ล้านลูกบาศก์เมตรแม้จะเร่งขนาดนี้แต่ก็ทำให้น้ำลดลงภายในสัปดาห์นี้แค่ 3% เท่านั้นคาดว่ากลางสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนนี้น้ำเหนือถึงจะหมดครับไปดูเขื่อนภูมิพลบ้างนะครับตอนนี้มีน้ำอยู่ที่ 78% ของความจุอ่างและมีน้ำเหนือเติมลงมาอย่างต่อเนื่องเช่นกันประเด็นของเขื่อนภูมิพลก็คือว่าต้องเร่งทยอยระบายน้ำออกมาบ้างนะครับแต่ภายใต้เงื่อนไขให้ทางเขื่อนสิริกิติ์นั้นระบายน้ำจำนวนมหาศาลนั้นออกมาก่อนครับไม่งั้นประชาชนทางตอนล่างจะได้รับผลกระทบแต่ว่าน้ำเหนือยังคงเติมเขื่อนภูมิพลอยู่เรื่อยๆนะครับเขื่อนภูมิพลจะมีโอกาสได้ระบายน้ำได้อย่างเต็มที่อาจจะพอดีกับช่วงที่เกิดน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงเดือนตุลาคมครับคราวนี้ครับพี่น้องในลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างน่าจะเจอกับศึกสองด้านคือน้ำเหนือและน้ำหนุนครับเห็นภาพแบบนี้หนีไม่พ้นนะครับที่คุณผู้ชมท้ายน้ำทั้งลุ่มเจ้าพระยาต้องเตรียมการรับมือกับระดับน้ำที่จะสูงขึ้นในช่วงเวลาเกือบ2เดือนสุดท้ายของฤดูฝนเพื่อลดการสูญเสียให้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ส่วนตอนนี้เรามาติดตามข้อมูลอากาศกันต่อนะครับ พรุ่งนี้ทั่วทุกภาคยังคงอยู่ในช่วงเวลาฝนซากันอีกนะครับเหตุเพราะปัจจัยฟ้าฝนช่วงนี้มีเพียงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แถมมีกำลังอ่อนลงด้วยย้ำนะครับฝนไม่ได้หายไปไหนเหนืออีสานโอกาสฝนตกหนักบางพื้นที่ยังเกิดขึ้นได้ส่วนภาคอื่นๆฝนจะอยู่ในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นส่วนใหญ่ครับที่น่าเป็นห่วงก็คือวันอาทิตย์เป็นต้นไปร่องมรสุมจะกลับมาใหม่นะครับแถมมีกำลังแรงด้วยฝนจะกลับมาชุกหนักให้คุณผู้ชมต้องเตรียมการรับมือกันอีกนะครับสำหรับภาคใต้ช่วงนี้ฝนน้อยคลื่นลมเป็นปกติอยู่ครับ วันนี้เราจะมาดูกันต่อนะครับเซลล์แสงอาทิตย์ที่ TV360องศากับบางจากนำไปมอบให้กับโรงเรียนต้นแบบพลังงานทดแทนที่101นั้นเขาใช้ประโยชน์อย่างไรใน TV360องศา Go Green กับบางจากครับ
ในการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานทดแทน โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาลจังหวัดร้อยเอ็ดได้รับเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบที่ภาคอีสาน และได้รับแผงโซลาร์เซลล์จากบางจากขนาด 3 กิโลวัตต์ ให้นักเรียนเรียนรู้ว่าเรามีพลังงานแสงแดดเป็นพลังงานแห่งอนาคต
ตั้งแต่วันนี้ไปโรงเรียนแห่งนี้จะมีพลังงานสะอาดอย่างเซลล์แสงอาทิตย์มาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าใช้ประโยชน์ในโรงเรียนค่ะ
ไฟฟ้าแสงอาทิตย์ผลิตได้เฉลี่ยวันละ 5-6 ชั่วโมง หรือ 15-18 กิโลวัตต์
ใช้ในการ เลี้ยงอาคารสีซึ่งเป็นอาคารวิทยาศาสตร์น่าจะช่วยทั้งโรงเรียนและประเทศชาติได้เยอะ
TV360องศา Go Green กับบางจาก อยู่ภายใต้แนวคิด Thailand Go Green นำเสนอแสงแดดสุดยอดพลังงานแห่งอนาคต ให้โรงเรียนและชุมชนรู้จัก และนำพลังงานสะอาดไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน วีรพลเชื้อบุญมีถ่ายภาพ วรรณพรเลือประเสริฐพันธ์TV360องศา รายงาน
พรุ่งนี้มาติดตามภาพกิจกรรมเปิดตัว TV360องศา Go Green กับบางจากกันนะครับเพราะนี่คือ TV360องศาสวัสดีครับ
ศูนย์โรคกระดูกและข้อ โรงพยาบาลธนบุรี